เด็กๆเรียกร้องมาเยอะสุ่มนอนบ้านทีมงานภาคห้าจะได้ใครรอดูเลยครับ อุ้ย มีเตอร์เหรอ
combo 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 เราก็ไปเลย
ไปโคราชเหรอ
ก็ได้ไปเที่ยวด้วยเลย
อ่ะโอเคได้ใครไปรู้นะครับสามสองหนึ่งไปครับ
ว้าวว้าวอุ้ยเห็นไหมหนูว่าลูกรู้อนาคตก่อนการอุ้ย
ไม่เออว่ะ
เป็นไงล่ะ
แล้ววันนี้เราก็ไปนอนบ้านเบฟครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเตรียมของแล้วก็ไปนอนบ้านเบฟกันไปครับ
ครับ
และตอนนี้ครับความฝันไอแนนก็มาถึง <laughs> คือไอแนนมีความทรงจำครับตอนที่แบบเราสุ่มนอนแล้วในบ้านไอแนนไอเบฟเป็นแสบ โอเคก็ไม่รู้ว่าทำเพลงเข้าไปในบ้านเบฟดีกว่ามาครับเข้าไปทัวร์กันนี่นี่เข้ามาแล้วเจอนี่
มีบักกี้
นี่คืออะไรแนะนำหน่อย
อันนี้บักกี้
พี่เล่น
บักบักกี้บักกี้
พี่เล่นเกมแป๊บนึงนะตัวตัวตัวนี้ที่เอาไว้ล่อใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ตัวนี้
คนบ้าเลยเอาหญิงมาล่อหมาไม่มี
เธอมาดูเอาหมามาล่อ
มีมอเตอร์ไซค์หลายคันเหรอ
อันนี้เอาไว้แบบว่าแม่ไปซื้อของ
อ๋อ
ใช่จะได้แบบไม่ต้องไปใช้ข้างนอก
รถซื้อแกง
เออรถซื้อแกง
บ้านนี้อยู่กี่คนนะเบฟ
อันนี้อยู่ประมาณสี่คนแต่ตอนนี้เหลือสามเพราะว่าพี่ชายย้ายออกไปอยู่กับแฟน
มีเบฟมีน้อง
แล้วก็มีแม่
แล้วก็มีแม่
ใช่ข้างล่างอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะเพราะแม่อยู่
อ๋อแม่อยู่ข้างล่าง
คุณแม่อยู่อยู่
อ๋อก็เซลล์ถ่ายห้องแม่มึงได้ดิ
ฮะ พ่อแม่ไม่ดีแต่ห้องน้องถ่ายได้ห้องน้องถ่ายได้
อ่าโอเคเอาถ่ายเดี๋ยวถ่ายห้องไอ้เบฟพอ
กลัวตอนนี้กลัว
นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่พี่เบฟนะคะ ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ มินนี่
ชื่อมินนี่
มินนี่
น้องมิ้นไง
ชื่อตามหมา
มึงขวด นี่นี่
อุ้ยอุ้ยนี่คือขุดเลย
นี่คือเครื่องขุดบิตคอยนะครับแบบอารยธรรมเป็นแสนอยู่ครับก็ก็เอาง่ายได้เจ๊งครับทุกคน
หมุนหมุนเยอะ
แล้วก็ไอ้เบฟเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยมันชอบไปดูหนังไอ้หญิงแล้วแม่งใจดีเหลือเกิน
ถูกต้อง
ทุกครั้งที่ดูหนังมันจะกลับมาพร้อมกับนี่ป๊อปคอร์นถังใหญ่
ถามว่ากินหมดไหม
ไม่หมดแล้วกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่ซื้อถังเล็ก
ไม่เหมือนกัน
มึงยังไม่เป็นไอ้เบฟมึงต้องเอาถ้วยเล็กถ้วยเล็กพอจกเข้าไปมือจะชนกันง่าย
มือจบกัน
จับแบบล้วงพร้อมกันแล้วมือมันโดนสัมผัสกันก็จับมือกันไงเออ
อ๋อ ผม
จับมือในถังป๊อปคอร์นเหรอ
พี่เล่นเกมแบบนึง
จับมือจับมือกันในถังป๊อปคอร์นอะนะ
เอา
มันก็มันดิพี่
มือเลอะเดี๋ยวพี่ดูดให้
โอ้โห
อ่าโอเคแล้วก็นี่นี่ห้องอะไร
อันนี้อันนี้ห้องผมแต่นี้ห้องน้องดูห้องน้อง
อ๋ออ๋ออ่าดูดูดูได้ใช่ป่ะ
เอ้า น้อง
ดูได้ดูได้
น้องอยู่ปะเนี่ย
อยู่
อ๋อไปดูน้องชายเบฟกัน
หล่อก็ทิ้งเบอร์หนูเลย
โอ้ดีครับ
ศูนย์แปดหก สวัสดีค่ะ
ดูครับดูนี่น้องชายเบฟครับทุกคนชื่ออะไรครับ
ชื่อไตครับ
ชื่อไตมีคนมาที่บ้านบ่อยปะ อ่ะไม่ควรน้องชายเบฟอันนี้น้องแท้เลย
อันนี้ห้องแท้
อายุอะไร
สิบหกจะสิบเจ็ด
อุ้ย
โอ้ยอ๋ออยู่เลยห่างเยอะเนี่ย
อุ้ย
ห่างเยอะพี่ห่างเยอะ
พอยเบฟอะไรยี่สิบหก
ใช่ผมยี่สิบหก
โอ้ยห่างอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆเล่นเกมก่อนเพราะน้องมานี่ไอ้นี่คุยคุยอยู่ใน Discord เหรอ
ใช่ฮะ
โหลดีครับสวัสดีครับ
ไม่ลอง
สวัสดีครับเหมือนเล่นเกมซอมบี้แล้วตะโกนกันหนูสดๆที่กัดนะว้า เอาโอเคเล่นเกมไปน้องชายโอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเบลครับทุกคนว้านี่ทุกคนเคยได้ยินปะเธอดูเน็ตเน็ตฟรีห้องเราเปล่านี่คือของจริง
จริง
Netflix อยู่นี่แนน
บอ
เธออย่าเสียงดังดิ
ไอ้ไปไปดูหนังบิ๊กซีกันดิ
แล้วเวลาพาสาวมาแม่กับไม่อยู่
หลับ
นี่นี่เขามาดูอาณาจักรของเบฟครับทุกคนมีพวกแบบเอ้ยขอปิดอันนึงน้อง
อุ้ย โอ้โหเนี่ยอะไรอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ห้องน้องพี่ก่อนก็ได้
นี่นี่ นี่นี่คืออะไรวะเป็นสติกเกอร์เย็ดมาดูเบฟสมัยอ๋อ
ใช่หรอ
มาดูมาดู
อันนี้แบบว่าไปพอได้ติ๊กเกอร์จากที่ไหนก็จะแปะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้เป็นไปยิงเลเซอร์แกรมมาอันนี้มีชื่อแฟนเก่า
หมวยเหรอ
ไม่ใช่
เอา
แต่จะมีจะมีชื่อแฟนเก่าอยู่ในนี้
โอเค
ตั้งเลย
แล้วก็มีนี่อันนี้กล่องกู ผมให้กล่องมันแต่ว่านี่ครับเบฟเป็นคนสะสมรองเท้าไอ้เบฟเป็นคนที่เก่งมากทุกคนคือต้องบอกก่อนอันนี้เป็นเป็นไนกี้
อือหือ
ที่ที่แบบเขาเอามา resale กันราคาจะสูง resale ก็คือสมมติแบบผมซื้อมาลงไปขายต่อผมซื้อมา
อ่า
ห้าพัน คนขายหมื่นหนึ่งแต่ไอ้เบฟไม่จะกดได้ตลอดคู่ไหนแพงสุดวะ
อ่าน่าจะคู่นี้
ตอนนี้ resale เท่าไหร่
คู่นี้น่าจะประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสอง
resale นะแต่ตอนขายขายตอนแรกขายร้าน
ซื้อมาให้
ห้าพันป่ะ
คู่นี้ซื้อประมาณประมาณเจ็ดพันห้าหรือเท่าไหร่ได้แหละ
ไอ้ไงรองเท้าแม่งอะแม่งแม่งไม่ค่อยขาดทุน
อันนี้ล่าสุดเลยอันนี้เป็นลอตเตอรี่เวลาเวลาขูดอะพี่ตรงตรงคำว่าไนกี้อะ
เฮ้ยอย่าขูด
ใช่เหรอ
มันต้องลุ้นไม่เห็นภาพต้องขูดว่ะ
เออ จะเปิดรีวิวให้ดู
โอเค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 
ปิดเกมก่อน
โทษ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  คิวต้องการผมโอเค
อ๋อพอขูดมาแล้วมันทำไมนะ
อ๋อ
มันมันจะเป็นจะเป็นลาย
มันจะเป็นลายข้างใน
เมื่อไหร่ถึงจะขูดอ่ะ
ไม่ขูด
อ๋อ
แล้วก็นี่อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอุปกรณ์ขัดรองเท้าอะ
อ๋อรักรองเท้า
ยี่ห้อแบรนด์
ดูแลไอ้ฟ้ามึงดูไว้
โอ้ย
รองเท้าไอ้ฟ้าไม่โคตรสกปรกเลย
พี่เบฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองเป็นผู้ชายที่แบบรักสวยรักงามเขาเรียก
อืมจริง
เพิ่งมาดูแลตอนอยู่กับพี่เป็ดดีกว่าใช่
อ๋อ
เพราะว่าออกเยอะ
เพิ่งติดหญิง
อ่ะก็เข้าใจกันอยู่เออพอสาวเริ่มแบบเอ้ยเข้ามา
เขาหา อ๋อ
สาวเข้าหาเขาก็จะแบบต้องแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีใช่ป่ะพอดูแลช่วงแรกๆเป็นสาวคนนึงเปลี่ยนสาวปุ๊บก็ดูแลขึ้นไปอีกเพราะว่าสาวคนเดิมจะได้จำไม่ได้
อืมอืมโอเค เปลี่ยน อ๋อ ที่มีน้ำหอมเยอะก็คือเปลี่ยนกลิ่น
ถูกต้องเวลาเดินตลาดปุ๊บแค่ผ่าน
กูเดินตลาดกูต้องฉีดน้ำหอมด้วยเหรอ
ๆเอาเอาเดินห้างก็ได้
อ๋อโอเค
เออนั่นใช่
แสดงว่า
กูไว้ฉีดตอนไปร้านเหล้าไม่มี
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง
มันไม่นี่นะแต่ละ
นี่พูดไม่ถูกเลยพูดไม่ถูกเลย
แต่อันมันไม่เหมือนกันถ้าเนี้ยเวลาไปออกงานกับพี่เป็ดก็จะใช้อันนี้ใช่อันนี้ก็คิดเผื่อไว้
อ๋อแล้วอันไหนที่หญิงชอบสุด
น่าจะซาเวจหรือเปล่านะ
อ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่านี้แต่ไม่นี่
อ๋อ
ไอ้ฟ้ารู้ได้ยังไง
เอ๊ะแปลกๆ
แล้วพี่เป็ดเป็นอะไร
แต่ว่านี่ไฮไลท์ครับทุกคนผมจะบอกนี่ไฮไลท์เป็นยังไงดูไฟนี่นะครับทุกคนบอกก่อนไฟนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบติดไว้เฉยๆแบบเล่นๆปากกระป๋องนีโม่นะ
อ่าฮะ
นี่
อ่า
ได้เสียงวะ
เอ๋อ๋อมีดนตรีคอ
อ๋อว่าแล้วต้องเปิดแบบผิงไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือคือเข้ามาปุ๊บอุ๊ยโรแมนติกจัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไอ้ไปไปดูหนังบิ๊กซีกันดิ ไฟอย่างนี้
อ่าฮะ
เสียงอย่างนี้ตุ๊กตาเยอะๆต้องมีอันนี้ครับ
อ๋อ อ่า ให้แบบสร้างบรรยากาศ เอ้าแล้วเวลา
อ๋อแล้วบนหัวเตียงเลยเหรอโอ
แล้วเวลาหญิงสะบัดผ้มมาผม
เออเขาไม่นี่เหรอ
หญิงนอนติดเตียงหญิงชิดใน ไม่มีทางหนี
อันนี้จะเป็นอีก feel หนึ่งพี่
ไฟอีฟิวนึงด้วยเหรอ
อีก feel นึงครับ
ไหนลองปิดไฟหน่อย
อ๋อ
เฮ้ยเริ่มแบบได้ที่แบบ
ไม่
เอ้ยไม่มีสีแดงหรือเปล่า
มาต่อ
อัน
มาต่อห้องเราต่อ
สีแดง
อันนี้หลังเมา
หลังเมา
พอไปผับมากูต้องงี้แหละแบบก็ไม่รอดอ่ะกูดู หิวว่าแบบมีอะไรกินปะ
กินขนมได้ไหม
มึงทำให้กินได้ปะ
นี่นี่เดี๋ยวผมทำให้ อ่ะพี่เป็ดได้แล้วหนึ่งที่พี่ ฟ้าฟ้าได้แล้วหนึ่งที่
สบายวันนี้มีเตียงเลย
อะไร
มึงนอนพื้น
ไม่นอนด้วยกันเนี่ยนอนเหมือนกันหมดเลย
นอนกูอีกแล้ว
นอน
แล้ว
นอนกูอีกแล้วเหรอ
แล้วกูนอนไหน
นี่ไงแอนอันเนี้ยที่นอนปักกี้
อ่ะได้นอนได้พี่เมฟอยู่บ้านนี้มานานแล้วเหรอ
น่าจะประมาณสิบปีแล้ว
ทำไมไม่นั่งอ่ะนั่งเลย นั่งดิ
ไม่ปกติมาทีละคนทีละคนทีละคน
อ่ะ
จริงๆนี่มันเจอก็แต่บางอย่างครับ
เฮ้ย
นี่
อันนี้เป็นบอดี้จากน้องคนไหนคะ
ตัวทีตัวที
บอดี้
อ๋อ โอเคนะคะ
ให้น้องพี่เวฟมาเล่าเรื่องแบบว่าเฮ้ยนอนนอนอยู่ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย
เรื่องลี้ลับไหมหนูหมายถึงเรื่องลี้ลับ
เออคุณมีป่ะมีป่ะ
บ้านเนี้ยนะ
อืม
ไม่มี
เรื่องลี้ลับ
มีก็เอาเลยนะเตรียมตัวถูกไอ้บิวอะ
เออเดี๋ยวเจอ
มันมันมีแต่น่าจะคิดเองแหละเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันเป็นแบบเป็นบ้านเดี่ยวติดกันเยอะใช่ไหมแล้วทีนี้ข้างหลังอ่ะมันจะเป็นแบบสังกะสีที่แบบว่าเขาตีโป่งแบบข้างหลังอ่ะพี่ที่เขาไปทำเป็นห้องครัวทีนี้ประมาณตีสองตีสามอ่ะมันจะได้ยินเสียงคนเดินเดินบนสังกะสีทุกวัน
เดินบนสังกะสี
ใช่ตอนที่มาอยู่สามปีแรกอ่ะได้ยินจากฝั่งนี้
โอเคไอ้บิวนอนฝั่งนอน
ไอตอนได้ยินอ่ะมันไม่อะไรหรอกแต่มันมีอยู่วันหนึ่งได้ได้ยินเสียงแล้วเหมือนขูดขูดแบบ
ไอ้บิวนอนฝั่งนี้
เทพแบบไม่ได้นอนสักทีกูก็เปิดไปเลย
แมวมีไหม
ไม่มี
มันอาจจะกระโดดไปแล้ว
ก็มีวันหนึ่งตกใจมากอันนี้คือแบบไม่คิดว่าจะเจอเลยเมื่อประมาณสองวันก่อนนี่เองวันนั้นนะกูแบบเชื่อแบบแม่งเสียงอะไรวะแม่งดัง หลายทีแล้วคือแบบกูไม่ไหวเลย
หนูรู้ ไอ้ปักกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้นอนอยู่
อ๋อ
กูเลยแบบแต่มันเสียงมาจากข้างนอกเว้ยกูเลยตั้งใจแบบเปิดไปเลยแบบไม่คิดเลยว่าจะเจอ
อือฮึ อะไร
คุณยายนั่งแบบหวีผมแล้วก็หันยิ้มว่าไงหวาน
เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
จริงๆฝั่งนู้น
เป็นยายจริงๆปะ
เป็นยายจริง
อ๋อ
มึงรู้ได้เป็นใหญ่
เออแล้วคนอะไรปิดไฟหวีผมวะ
เออ
ไม่เป็นไรห้องนู้น
เฮ้ยข้างล่างนั่นอะไรดูดีฟ้าดูดิ
ไอ้นี่เป็นรองอันนี้เป็นเส้นรองเท้าเวลาจะออกไปช่วงที่เราออกกันบ่อยๆไง
พอดีว่าเบลมีรับลมคมในบอกกับพี่เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะครับยี่สิบนาทีพี่ค่อยออกนะแบบไม่ให้ออกพร้อมกันมันเลยแบบคิดว่าแบบมันน่าจะแบบมาแบบแอบอะไรหรือเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะ มามาหยิบมาดิ
อะไรอ่ะไม่สกินอะไรอ่ะ
มามา
อย่า
อยู่ๆก็เก็บ
โอ้ อยู่ๆก็เก็บ
อะไรนะ
ผีแสนดีคือผีจะดูแลคุณอย่าง
ผีจะดูแลคุณอย่างดม
ผมจะดูแลคนอย่างดี Happy Halloween นะครับบีอันนี้คืออ่ะให้ดูรูปไปเลยนะทุกคนเพราะเดี๋ยวผิดกฎหมายแบบ พี เอ พีเอ
บี เอ
พีบี
พี่
เอ พี อะไรไม่ต้องมานะแต่ว่า
แอปเปิล
สมัยแรกๆเลย
อืม
ไอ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 เอวินเพิ่งเข้ามาทำงานอยู่ใช่ป่ะแล้วก็อยู่ดีเบฟก็ออกไปเว้ยครึ่งชั่วโมงก็งงว่าออกไปไหนวะครึ่งชั่วโมงเพราะปกติเบฟไม่ค่อยออกไปไหนตอนนั้นอะ
เออ
ใช่
อืม
ปรากฏว่าไปนั่งอยู่ในรถไอวินเห็น
เดินขึ้นรถ
พี่ไม่พี่ถามพี่ถามเว้ยไอเบฟมันไปไหนวะมันไม่ทำงาน
ใช่
อืม
แบบงงไงตะโกนหาเลยไอวินก็บอกอ๋อผมเห็นพี่เบฟเดินขึ้นรถครับพี่เราก็ไปดูอ๋อหญิงมา
อยู่ๆก็หายไป อ่าแต่ตอนแรกอะเรานึกว่าแฟน
เขา
เออปรากฏไม่ใช่
อ๋อ
ไอ้นี่มันแสบ
เพื่อน
แต่เป็นเรื่องอดีตนะทุกคนอดีต
เพื่อนเป็นบ้างมี
โอ้ my god อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยมีเสียงกระดิ่งด้วย
อุ้ย อุ้ย
มึงลองไปถามน้องมึงดิว่าน้องมันอะตอนนึงคือเคยได้ยินเสียงผีลากแบบโง่อะไรป่ะ
จริงเหรอ
น้องมันคิดว่าแบบมีผีมาแน่เลยกระดิ่งอ๋อไม่ใช่ห้องพี่ชาย
เอ๊ะแป๊บนึงเลอะอะไรมาหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
มันมองฝั่งนี้บ่อยวิว
เออมองตัวเนี้ย
ไหนไหนไหนมาเดี๋ยวช่วยดู
เฮ้ยแนนเอส
ที่กับห้องเราอะทำไมเยอะขอคืนหน่อยแล้วกัน
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
ขออนุญาตนะคะพี่เบฟถามจริงสะสมรูปหญิงไว้เหรอว่าแบบ
ไหนดูดิดูดิ
ออนออนได้ป่ะออนได้เหรอ
สะสมรูปคนเก่าเหรอ
ว่าแบบใครมาบ้างอะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นแบบไปงานแล้วเขาให้มันเป็นงานคอสเพลย์
อ๋อ
ไอแนนนี้ขี้เสือกใช้ได้นะ
โอ้
โอ้ ลายเป็ดซะด้วย
ตัวมันเล็กอยู่นั่นแหละ
เอาไปเลย
โอ้พี่เบฟคนที่มาก็คือแบบต้องตัวเล็กแน่ พี่แนนเดี๋ยวมันเอาออกไปเลย พี่แนนไม่เอา ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
มึงระวัง
ตกใจเจอเงาตัวเอง
แล้วห้องมันเล็กแค่นี้จะนอนกันยังไงหมด
ครั้งนี้หนูขอนอนบนเตียงว่างได้ปะ
หมด
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยหนูกับพี่แนนนะขอ
เออรอบที่แล้วบ้านในวินหนูนอนพื้นได้แล้ว
กูลงกับไอวิวมึงลงข้างวิวแทนปะล่ะ
ได้
หนูหูนะ
เดี๋ยวหนูเอาตุ๊กตายัดปากมีหลายตัว
ดูดิ
กูมือกูยัดปากเลยยังไม่
อ้าวแล้วนี่ทำไมต้องมีจอใหญ่แล้วมีจอเล็กอีกอ่ะ
เออ
ไอ้ข้างล่างข้างล่างเป็นคอม
จอใหญ่นี่จอกูปะ
ใช่ที่ซื้อต่อยฟ้ามาไง
โอ้
จอ
อ๋อ
ทีวีเนี่ยทุกคนคือที่แบบผมจับฉลากกันตอนปีที่แล้ว
หนูจับได้
ใช่
ไอ้ฟ้ามันได้ทีวีแต่มันขายให้เวฟก็เลยเอาติดอยู่สบาย
พอดีเลย
เออว่ะเลยอ่ะ
กูว่าแล้วคุณคุณ ไปดูดิคอมมัน search อะไรมั้ง
ไม่มี
เฮ้ยไม่มี search อะไรเลยเหรอพี่เบบพี่หรือพี่เบฟล้มหมดแล้ว
ไม่มี
แต่
ห้าสี่ใหญ่ไหม
คอนเทนต์คอนเทนต์ไอ้นี่ของพี่ไง
คืออะไรอ่ะ
คอนเทนต์ไอ้ไอ้ที่เราถ่าย
คืออะไรอ่ะ
ถ่ายของไอ้นี่
พี่เบส
ไอ้นี่
วันทัศน์วันทัศน์ที่เราถ่าย
วันทัศน์วันทัศน์
ไม่แต่วันทัดไม่มีห้าสี่
ไม่ใช่คอนเทนต์ไอ้นี่ไม่รู้ไงว่าคอนเทนต์ไอ้นี่มันต่างกันยังไงก็เลยไปดูว่าเสื้อมันเป็นยังไงใครเขาจะไม่บ้า search ดูหำคนอื่นวะ
ส่วนส่วนไอ้พวก Facebook อะไรแชทอะไรผมไม่ไม่ต้องดูหรอกครับรู้อยู่แล้วคือง่ายๆไอ้เบฟนั่งริมไอ้แนนผมเห็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรอยาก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 รู้แหละ
ต้อง search ดูเลยเหรอ
เลยว่ะ
ไม่ใช่กูก็บอกว่าดูกูดูคอนเทนต์มันจะมีนี่ไงที่แบบว่าที่เขาวัดกันอะอยากรู้ว่าถ้าเกิดเขาแทนคำถ้าเกิดไม่ใช้อวัยวะเพศอะ
นี่ยัง
มันจะแทนเป็นอะไรเพราะว่ากราฟิกมันต้องรู้ไงบางสิ่งที่แบบว่ามันสิบแปดบวกหรือว่ายี่สิบบวกอะมัน
อ่า
on ไม่ได้แล้วเขาทำสื่อแบบโพสต์ออกไปอะเป็นยังไง
หนูก็ไม่ใช่
กวนมาแล้วล่ะ
เอ้า
แผลไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กราฟิกก็เนี่ย
เออไอ้พวกแล้วพวกมึงอาบน้ำยัง
ยัง
ยัง
พี่อาบมาแล้วกูไม่เตรียมตัวเลยวะ
ใช่เหรอเรามาอาบนี่เลย
เอาไปไปไปอาบห้องไหนพาไปหน่อยน้องเดี๋ยวพี่จองเลย
หนูยืมชุดนอนด้วยได้ปะเป็นผู้ขี้ยืมอ่ะไม่เร็วเดี๋ยวพี่ช่วยล้างหน้า
แหมชุ่มเชียวเอาโฟมไหม
อาบน้ำยังอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยไปเดี๋ยวอาบด้วยกัน
เฮ้ยอาบด้วยกันเลยบ้าบอ
อะไรทุกครั้งก็อาบด้วยกันอยู่แล้วป่ะ
เออ
อุ้ยบ้า
โอ้พูดอะไรไม่เขินเลยเหรอเนี่ย
แหม
จบอย่างนี้ถึงจบถึงไหนเนี่ยงงมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วน้อง
หืม
ยิงดิยิงไปดิยิงดิ ยิงเลยยิงเลยเดินไปเดินไปเดินไป
ยิงยิงไม่ได้พี่ยิงไม่ได้
นี่อย่างนี้อย่างนี้เดินเดินไปเลย
นี่เด็กกอบอย
เคยได้ยินเสียงผีปะ
ผี
เออ ผีเคยเคยได้ยินเสียงแบบโซ่ปะ
โต้
ผีโซ่เดินแบบเหมือนแบบลากโซ่กิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
กิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูละน้องอ๋อ น้องบอกว่านิดนึงโอ้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยสัตว์ขนมอยู่เนี่ย เหมือนกันเป๊ะไม่อาบน้ำนี่แนนอาบแม่อาบน้ำแล้วขึ้นเตียงแม่กูด่านะ
แหม
ไอ้เบ๊เราพรุ่งนี้ต้องออกกี่โมงวะ
ออกจากนี่เหรอพี่
เออรถติดปะ
ถ้าขึ้นทางด่วนอะรถไม่ติดนะเก้าโมงก็ถึงสิบก็ปกติ
หรอ
ใช่แต่ก่อนพี่จะอาบน้ำก็ได้น่าจะตื่นตีห้าไอแนนลอยแนนอาบอะ
ไอ้แนนแม่งอาบนานทุกคนอาบแบบ
อะไรพี่เป็ดพี่เป็ดนั่นแหละอาบนานรอพี่เป็ดขี้เป็นชั่วโมง
ถ้าลอยแนนอาบน้ำก็ตื่นตีห้า
มีค่าเท่ากัน
อ่าโอเคเดี๋ยวไอ้แนนอาบน้ำใช่ป่ะมีที่นอนก่อนโอเคทุกคนก็เดี๋ยวรอพวกไอ้ฟ้าแนนแล้วก็
ใช่
เออเข้านอน
หมดแล้วกันรออาบน้ำนะครับส่วนผมก็อย่างที่บอกผมอาบน้ำมาแล้วผมรู้งานไงเพราะครั้งนี้แล้วผมมีประสบการณ์แล้วครับรอมันอาบน้ำโคตรนาน
จริง
ผมเลยอาบมาก่อนไอ้วิวนี่ไม่อาบมาก่อน
ก็ผมนอนเลย
ไม่อาบเหรอ
ไม่อ่ะผมหลับข้างพี่เป็ดเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เช้าแล้วหลับพี่ลองหลับตาดิหลับตาปุ๊บก็เช้าแล้ว
ตะกะอะไรวะ
เดี๋ยวลองหลับตาแล้วก็ลืมตาปุ๊บก็เช้าแล้ว
อะไรอะไรอ่ะโอเคเดินก็เดี๋ยวเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้อาเราอาจจะพาทัวร์ได้เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกข้างล่างแม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มันมีห้องแม่ห้องเออมันก็ไม่เล็กหรอกแต่แค่มีคนตอนบ้านไอ้วินมันไม่มีคนไง
ใช่เออไม่ไม่ เล็ก ใช่ ใช่
นะครับก็ตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอตัวนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นไปทำงานเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันต่อไปจะเป็นบ้านใครก็รอดูครับ
บ้านพี่เป็ดดิ
เอาเรา
ที่พระรามสอง
เออ อยากเห็นแบบห้องนอนสมัยแบบพี่อ๋อแม่พี่ยังเก็บไว้ปะ
จริงจริง
เก็บเก็บ
เออ สนุกละสนุกละเออ
แต่แต่ไม่แต่แต่ถ้างั้นต้องไปตึกเลยนะเป็นตึกแถวถ้าจะไปแบบบ้านหลังแรกอ่ะ
ก็คือแบบเข้าไปได้เลย
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่มีอยู่ถ้าถ้าอยากไปอ่ะ
อ้าวแล้วเฟอร์นิเจอร์อยู่เหรอพี่
อยู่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 
อ๋อมีแอร์มีไฟปกติ
เออต้องไปดูว่าใช่ได้อันนี้ต้องต้องรอดู
หรือ หรือว่าอยากดูห้องพี่เป็ดที่สตู
ไม่แต่ห้องห้องพี่ไม่มีแล้วถ้าห้องที่บ้านพี่ไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้น้องไปอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อก็คือไม่มีของพี่เป็ดแล้ว
อ๋อเรา
แล้วน้องก็ย้ายออกไปแล้ว
เอ้า
มึงอ่ะมึงอ่ะง่ายตอนแรกอ่ะกูมีน้องพ่อแม่สี่คนนอนรวมกันในห้องเดียว
อ่า
เออ
ตอนประมาณแบบมอต้นมปลายทีเนี้ยกูมีเพื่อนไงนอนกับพ่อแม่มันลูกแง่มันดูแบบไม่เฟี้ยวอ่ะ
อ่า อ่าไม่พูดอ่ะเว้ยมึงนอนกับแม่นี่หว่า
เออแต่สมัยก่อนมันโดนล้อกู
เออ
อืม
เลยบอกแม่ขอนอนห้องเดียวได้ไหมอ่าแล้วมีห้องว่างแม่เลยทำห้องให้แต่น้องกูอ่ะไม่แยกเพราะว่ามันอยู่ห้องแยกมันต้องเก็บทุกอย่างเอง
อ๋
อ๋อ
ตื่นมาก็ต้องเก็บเตียงพับ
อ พับปูที่นอนอ่า
อ่าฮะ
กินอะไรก็ต้องเก็บแต่ถ้าอยู่กับพ่อแม่เราวางไว้เดี๋ยวพ่อแม่เราเก็บทีนี้แยกย้ายไปมหาลัยไม่มีใครอยู่แล้ว
อ่า
ห้องนี้เป็นของกูอยู่ยังเข้าใจตามทันนะแล้วทีนี้เรียนจบน้องกูเรียนจบแล้วก็มานอนที่บ้านกลับบ้าน
ก็มานอนห้องพี่เป็ด
อ่าก็เลยแบบมาถามกูว่าเฮ้ยห้องอ่ะจะกลับมาอยู่บ้านไหมอ่ะกูไม่กลับกูอยู่คอนโดแม่ก็เลยทำห้องกูเป็นน้องห้องน้องเลยน้องก็อยู่แป๊บนึงแล้วก็ย้ายออกก็แสดงว่าตอนนี้ห้องนั้นก็เป็นห้องเก็บของไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม อ๋อ
พี่เป็ดก็ไม่งงแล้วพี่เป็ดก็ไม่รู้ว่ามีของพี่เป็ดอยู่ไหม
งงไหม
อ่า
ไม่น่ามีแล้ว
คือมันก็จะกลายเป็นแบบของพี่พลอยกับของของคนที่บ้าน
อ่าใช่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 โอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้พอละกันรอใหม่คลิปหน้าคนที่ยังเหลือรอดเนี่ยมีมีผมมีไอวิว
อ่า
เร็ว
ไออาร์ต
ไอดีไอตอม
ไอเดย์ไอตอมไอซันไอแบมแล้วก็มีพวกใหม่เข้ามานะครับแต่แต่ว่าอันนี้ต้องดูก่อนว่าช่วงเอ่อตอนไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้แบบอยากเที่ยว
อ่ามีพูดมา
อยากเที่ยวเหรอ
สุ่มสุ่มสุ่ม นอนบ้านทีมงานพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำสุ่มเที่ยวดีกว่าช่วงนี้มันมันเริ่มแบบปกติหมดแล้วไงโควิดก็หายแล้ว
อ่า อ๋อ
แล้วญี่ปุ่นเกาหลีหนูอะ
นี่ไงสุ่มไม่ได้ดิ
เฮ้ยนะ
เอาละ
เออ
ก็สำหรับวันนี้แม่มาจะสแกนต้องแพลาครับพ่อลาไปก่อนต้นเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีข้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวโทรสั่งได้
ที่ไหนก็โทรสั่งได้
อยู่
ไอ้นั่นอะไรวะดูดิ
รองเท้า
รองเท้า
ต้องถึงมือกู
ไม่มีแล้ว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็เจอห้าสี่ก็
ไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวเก็บ
Ananped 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 Yeah.